ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เหนื่อยเพราะทวงหนี้ ทวงถามทุกวิธี ลูกหนี้ก็ยังไม่ยอมคืน ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ เจอคนเหนียวหนี้ วิธีนี้ได้ผลแน่นอน ทำเลยคืนนี้ สวดเก้าจบ รับรองลูกหนี้ที่เคยหนีหาย จะร้อนรนอยู่ไม่สุข จนต้องลุกนำเงินกลับคืนมา พระคาถานี้ได้ผลดีเกินคาด ท่านผู้ฟังครับ กรรมของคนยืมเงินไม่คืน ก็ต้องไปเกิดเป็นทาส ใช้หนี้เขาอย่างสัตว์เดรัจฉาน สุดแล้วแต่กรรม ครับ ปัญหาโลกแตก แบบการได้คนยืมแต่ไม่ยอมคืนสักที กลายเป็นความลำบากใจของเจ้าหนี้ จนต้องหาทุกวิธีทางในการตามเงินคืน แต่จะให้ดีต้องรักษาน้ำใจและความสัมพันธ์ ไม่ให้เสียมิตรภาพด้วยเรื่องเงินเงินทองทองครับ เป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใครจริงๆ ว่ากันว่า ความสัมพันธ์ที่ใช้เวลาสร้างมาเป็นสิบสิบปี ก็สามารถพังทลายลงง่ายๆได้ด้วยเรื่องเงินเพียงเล็กน้อย คนเราตอนมายืมสุดเศร้า เล่าความลำบาก แต่เมื่อถึงกำหนดไม่ยอมคืน บางคนต้องบากหน้าไปทวง แต่ก็ยังไม่ได้คืน ปัญหาเหล่านี้ครูบาอาจารย์ท่านว่า ใครที่มีปัญหาเรื่องทำของหาย หาจนแทบพลิกแผ่นดินก็แล้ว หายังไงก็ไม่เจอ คนที่มีลูกหนี้ มีคนติดเงินทวงและไม่ยอมคืน คนหาย คนรักจากไป หนีไปกับคนอื่น แนะนำให้ท่องคาถาทวงหนี้ ซึ่งคาถานี้มาจากพระธรรมบทอรรถกถา เรื่องกากชาดก ว่าด้วยการวิทน้ำด้วยปาก ใช้สำหรับตามของหาย ตามทวงหนี้ โดยเมื่อท่องเสร็จแล้วให้เพ่งจิตไปที่ของชิ้นนั้น นึกถึงรูปลักษณ์ของมัน และนึกถึงเวลาช่วงที่เจอมันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดนิมิต บางคนอาจจะนึกขึ้นได้ ว่าไปลืมไว้ที่ไหนโดยทันที ส่วนใครที่ต้องการทวงหนี้ หรือว่าหวังจะได้เงินคืนจากเพื่อนที่ยืมไป ก็แนะนำให้ท่องพระคาถาทวงหนี้ จะท่องทั้งหมด สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบก็ได้ครับ ยิ่งท่องมากยิ่งได้ผลมาก โดยหลังจากที่ท่องเสร็จแล้ว ให้นึกถึงเงินก้อนที่เราให้หยิบยืม และนึกถึงหน้าของคนที่ยืมเราไป พร้อมทั้งเพ่งจิตอธิษฐาน เพียงเท่านี้ ก็ทำให้เรามีหวังจะได้เงินคืนกลับมา ครับพิธีการง่ายๆก็คือ ให้จุดธูปสามดอกหน้าหิ้งพระ ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องพระคาถาว่าตามดังนี้ อปินุ หานุกา สันตมุขันจะ ปริสุสติ โอระมามะ นปาเรมะ ปูระเตวะ มโหทเทติ ครับท่องบทนี้แล้ว ซึ่งหลายคนยืนยัน ว่าทำแล้วได้ผลจริง เป็นที่เลื่องลือในอานุภาพของพระคาถานี้เป็นอย่างมาก ท่านผู้ฟังครับ คนที่ไม่มีจิตสำนึก ยืมเงินคนอื่นไปแล้วไม่คืน บางที แม้เราจะทำอะไรเขาไม่ได้ แต่บาปกรรมทำหน้าที่ของมันเสมอครับ จากเรื่องเล่าโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องการเกิด การตาย เรื่องของบาปบุญ และจิตสุดท้ายก่อนตายเป็นนั้นมีมากมาย ดังเช่นเรื่องตายจากคนและไปเกิดเป็นวัว จากหนังสือตายแล้วไม่สูญ โดยมีผู้มาถามว่า เรื่องตายจากคนและไปเกิดเป็นผีนั้นไม่สงสัย แต่อยากทราบว่า คนที่ตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์รับใช้มีบ้างไหม เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระภิกษุศรีวัดแก้วจำจันทร์ ได้เล่าเรื่องนี้ให้พันโทพระพินิจศาลาฟัง อาตมาทราบมาจากพระพินิจศาลาอีกทอดหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า มีชายจีนคนหนึ่ง ชื่อว่าเกา มีภรรยาเป็นคนไทย ชื่อว่าทองคำ ตั้งร้านค้าขายอยู่ที่ตลาดน้อย จังหวัดพระนคร สมัยที่คุณพระเล่าเรื่องนี้ เขายังนิยมเรียกว่า เมืองบางกอก กรุงเทพ นับถอยหลังจากปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ไปอีก สามสิบเจ็ด ปี สมัยนั้นแกได้ค้าฝิ่น แล้ววันหนึ่งได้ถูกไฟไหม้ร้านค้า ขณะที่เกิดไฟไหม้ร้านค้านั้น เป็นเวลาดึกสงัดแล้ว แกรู้สึกตัวขึ้น ก็ต่อเมื่อไฟลุกลามมากเสียแล้ว แกเก็บสมบัติส่วนอื่นไม่ทันเลย คว้าบัญชีค้าขายออกมาได้เพียงอย่างเดียว โดยคิดว่าเอาอะไรไม่ได้ก็ช่าง ได้บัญชีไว้คงไม่อดตาย เพราะยังมีลูกหนี้ที่มาซื้อยาฝิ่นและยังไม่ได้ชำระเงินอีกหลายราย พระนครนั้นเป็นชื่อตั้งขึ้นมาภายหลัง ต่อมาแกก็เลิกขายยาฝิ่น หันมาค้าขายชันและน้ำมันยาง จึงมาซื้อวัวมาหนึ่งตัวสำหรับบดชันขาย แกบดชันขายอยู่มาไม่กี่ปี แกก็ค่อยๆร่ำรวยขึ้นตามลำดับ จนปลูกตึกเป็นที่อยู่และร้านค้า ตอนนี้แกรวยมาก ก็คิดถึงความดีของเจ้าวัวคู่ยาก เพราะหลังจากไฟไหม้ร้านค้าฝิ่นแล้ว แกก็เกือบสิ้นทรัพย์ ต่อมาค้าขายเล็กๆน้อยๆ พอมีทุนบ้าง ก็ซื้อวัวตัวนี้มาบดชัน เป็นเหตุให้มีฐานะมั่นคง จนมีตึกมีร้านอยู่ จึงไม่อยากจะรบกวนเจ้าวัวเพื่อนยากให้ลำบากอีกต่อไป จะขายให้ชาวบ้านเอาไปใช้งาน คิดในใจ ก็เกรงว่าวัวจะต้องทำงานหนักอีก จะขายให้แขกก็เกรงว่าแขกจะฆ่า จะเอาไปไว้ที่ร้านค้าก็ไม่มีที่เหมาะสม ตรึกตรองไปมา ก็คิดได้ว่าที่วัดทองนพคุณฝั่งธนบุรี สมัยนั้นเป็นวัดอยู่ในสวน มีบริเวณกว้างมาก สนามหญ้าก็ใหญ่โต แล้วเถ้าแก่เกาก็มองเห็นประโยชน์สองทางคือ หนึ่ง ถ้าแกเอาเจ้าวัวตัวนี้ไปถวายพระ พระท่านไม่มีงานใช้ เจ้าวัวก็จะอยู่เป็นสุข สมกับความตั้งใจของแก ปรารถนาจะให้มันพักผ่อน ไม่ต้องทำงานต่อไป ประโยชน์ที่สอง พระจะได้อาศัยวัวเจ็บหญ้า ในลานวัดกินเป็นอาหาร เป็นการช่วยพระปราบหญ้าไปในตัว เมื่อแกหารือกับคุณนายทองคำศรีภรรยาเป็นที่ตกลงกันแล้ว แกก็นำเจ้าวัวของแก ข้ามจากฝั่งพระนครมาฝั่งธน สมัยนั้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่มี ต้องอาศัยเรือจ้างข้ามฟาก ตอนที่แกเอาวัวข้ามแม่น้ำ แกก็ให้เจ้าวัวตัวนั้นว่ายน้ำ ตัวแกก็นั่งบนเรือ ถึงแม้วัวจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็คิดว่าเป็นการเหนื่อยครั้งสุดท้าย เมื่อข้ามฟากไปถึงฝั่งธนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกก็จูงเจ้าวัวเพื่อนยากไปฝากเจ้าอาวาส เมื่อท่านเจ้าอาวาสรับฝากแล้ว แกก็กลับบ้านมานอนสบายใจ ที่ได้สงเคราะห์วัวตัวที่แกรักได้สมเจตนา พอเช้าวันรุ่งขึ้น แกต้องแปลกใจมาก ที่เห็นเจ้าวัวตัวนั้นมายืนอยู่หน้าประตูตึก สมัยนั้น วัว หมา หรือควาย เดินในท้องถนนหลวงไม่ใช่ของแปลก เพราะสัตว์พวกนี้มีมากในถนนหลวง รถหายากเต็มทน วันหนึ่งหนึ่งมีรถยนต์ผ่านหน้าไม่เกินสี่เที่ยวเป็นอย่างมาก รถที่ใช้เป็นพาหะส่วนใหญ่ก็เป็นรถม้า นานๆจะพบรถเจ๊ก เมื่อแกกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว แกก็นำเจ้าวัวตัวนั้น กลับไปให้พระวัดทองนพคุณใหม่ คืนวันนั้นเอง คุณเฒ่าแก่เก่าแกนอนหลับแล้วฝันไปว่า เจ้าวัวตัวนั้นมันมาหา บอกชื่อตัวเองว่าเราชื่อโลก เมื่อสมัยที่แกขายยาฝิ่นนั้น นายโลกหรือวัวตัวนั้น เคยซื้อยาฝิ่นเป็นสินเชื่อไว้ จึงชำระหนี้ไม่หมด เห็นว่าเลิกขายยาฝิ่น ก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินให้ เจ้าวัวตัวนั้นที่มาเข้าฝัน ก็พูดต่อไปว่า เมื่อฉันเป็นหนี้นาย และยังไม่ได้ชำระหนี้ ฉันจึงมาเกิดเป็นวัว เพื่อให้นายใช้งาน เป็นการชำระหนี้ด้วยแรงงาน ขอนายจงไปรับเอาฉันมาใช้งาน จนกว่าฉันจะตายไปตามสภาพ ฉันจึงจะพ้นหนี้ ถ้านายไม่เอาฉันมาใช้ ชาติต่อไป ฉันก็ยังจะต้องเกิดเป็นวัว มาใช้งานต่อไป โอกาสที่จะหมดโทษก็จะไม่มี ถ้านายสงสารฉัน ขอให้นายมารับฉันมาใช้งานตามเดิมเถิด พอรุ่งเช้า คุณเฒ่าแก่เกา ก็สำรวจตรวจสอบบัญชีลูกหนี้ ก็พบว่าชื่อโรคจริงๆ ที่มีหนี้ตามบัญชีอยู่สามสิบหกบาท เมื่อหลักฐานมีตรงตามความฝัน แกก็ไปนำเจ้าวัวแสนซื่อของแกมาไว้ที่บ้าน โดยใช้งานแต่เพียงวันละนิดหน่อย พอเป็นธรรมเนียม จนกว่ามันจะตาย เรื่องนี้พระคุณพินิจบอกว่า เจ้าพวกวัว ควาย ช้างม้า ที่ถูกใช้งานหนักๆ โดยไม่มีค่าจ้างแรงงาน แต่ผลที่ได้รับเป็นเครื่องตอบแทนความเหนื่อยยาก ก็คือหญ้าสดบ้าง หญ้าแห้งบ้าง เห็นจะเป็นเพราะสมัยเป็นมนุษย์ คงจะโกงเงิน คือเป็นหนี้แล้วไม่ยอมชำระหนี้สิน แบบนายโลกนี่เป็นแน่ บางทีเจ้าของเงินเขาก็ไม่ว่า แต่กฎของกรรมว่าเสียเอง ทั้งทั้งที่เจ้าของเงินไม่รู้เนื้อรู้ตัว เรื่องการถูกลงโทษ ส่วนพวกวัวควายที่ถูกเขาใช้งานแล้ว เมื่อเขาหมดความต้องการ ก็ถูกเจ้าของฆ่าเป็นอาหาร ก็คงจะเนื่องมาจากชาติก่อน เคยฆ่าสัตว์ประเภทนั้นตาย จึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้น และต้องถูกฆ่าตายจนกว่าจะครบจำนวน ตามที่เคยฆ่ามาแล้ว ก็เป็นอันว่าคนที่คิดจะหลบหนี้ด้วยการฆ่าตัวตาย เพื่อเจ้าหนี้จะได้ตามทวงไม่พบ ถ้าเรื่องนี้มีผล ตามที่ท่านคุณพระพินิจเล่าให้ฟังแล้ว ก็หนักใจแทนถ้าที่หลบหนี้ เพราะถ้าใช้หนี้สมัยเป็นคน เพื่อการชำระหนี้ด้วยแรงงาน ก็ยังได้มีโอกาสกินข้าว กินขนมได้อย่างเจ้าหนี้ เหนื่อยก็ขอร้องผัดผ่อนได้ ร้อนก็บอกได้ แต่ตอนที่เกิดเป็นวัวเป็นควายนั้น แสนจะระทมหนัก หิวอาหาร กระหายน้ำ ยุงกินเร้นกัด หมดทางที่จะรายงาน เพราะพูดไม่มีใครรู้ มันเป็นกรรมที่แสนทรมานนัก ท่านผู้ฟังครับ ยืมเงินแล้วไม่คืน ผลอาจไม่เหมือนกัน ต้องดูที่ตัวกรรมของแต่ละคนด้วย เมื่อรู้ว่ากรรมเป็นอย่างไร ก็จะพออนุมานถูก ว่าผลกรรมน่าจะประมาณไหน รูปแบบของกรรมแปรไปตามเจตนา รวมทั้งความสามารถที่จะทำให้สำเร็จตามเจตนาด้วย เช่นบางคนยืมด้วยความตั้งใจคืน อาจมีข้อสัญญาที่ชัดเจน ว่าจะคืนเมื่อใด ให้หรือไม่ให้ดอกเบี้ย แล้วคืนได้ตามนั้น พร้อมของแถมตามข้อตกลง ผลที่เกิดขึ้นทันที คือความผูกพันในทางดี เป็นที่น่าเชื่อถือสำหรับกันและกัน ฝ่ายให้ ถือว่าได้บุญที่ให้โอกาส ฝ่ายรับ ถือว่าได้บุญที่ได้ทำตามที่พูด มีความสุข มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ บางคนยืมด้วยการตั้งใจคืน เสร็จแล้วคืนไม่ได้ชนิดสุดวิสัย จากนี้ไม่ได้ตั้งใจโกง ไม่ได้ผิดศีลข้อสอง แต่ผลที่เกิดขึ้นทันทีในชาติปัจจุบัน คือความทรมานใจ การขาดความนับถือตัวเอง และการไม่เป็นที่น่าเชื่อถือของคนอื่น ส่วนผลในชาติถัดไปก็พอสมน้ำสมเนื้อ เช่นไม่ให้เงินใครยืม และไม่ได้คืน เพราะเหตุสุดวิสัยของลูกหนี้ บางคนยืมด้วยความตั้งใจเรื่อยๆมา ไม่ฟันธงไม่แน่ใจว่าจะคืนเมื่อไหร่ คิดเผื่อไว้แค่แผ่วๆว่าเดี๋ยวมีมากๆค่อยให้ แบบนี้เหมือนก้ำกึ่ง เพราะทำไปทำไปมีสิทธิ์พลิก จากเดี๋ยวจะคืนเป็นไม่คืนดีกว่าเอาง่ายๆ ถึงจุดหนึ่งคนพวกนี้ จะลืมความสัมพันธ์เก่าๆหมด พอเห็นตัวเลขในบัญชีที่คืนได้ แต่เกิดความเสียดาย ความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจ รู้สึกขึ้นมา ว่าอยู่ในบัญชีกู แปลว่าเงินกู เรื่องอะไรจะให้มันหายไปอยู่ในมือคนอื่น ความสัมพันธ์มั่นหมายว่าของกู ทั้งๆที่ไม่ใช่นั่นแหละ คือมุกเด็ดที่กิเลสบงการ ให้ก่อบาปกันดื้อๆ ผลทันทีคือมีจิตอ่อนแอ คิดอะไรแบบเด็กๆ อยู่บนเส้นทางของคนเหลวไหล ข้างในจึงสมควรกับชะตาที่ดูเหลวไหลไร้เหตุผล วันหนึ่งเหมือนมีทรัพย์ที่ยั่งยืน อีกวันกลับมาลายหายไป ราวกับความฝัน บางคนยืมด้วยความตั้งใจ ไม่คิดคืนตั้งแต่แรก แต่มาหว่านล้อมล่อหลอก ว่าจะคืนพร้อมดอกเบี้ยมหาศาลบานตะไทย ที่มายืนตรงหน้า ก็เพียงเพราะอยากประชดแบงค์ที่กู้ยากกู้เย็นนักหนา อันนี้ผิดศีลข้อสองเต็มๆครับ เพราะขึ้นต้นด้วยเจตนา ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ยกให้ และการผิดแบบนี้ แถมพกข้อสี่มาด้วยครับ ฉะนั้น ในที่ที่กรรมผลิตผล โทษสถานเบาในโลกมนุษย์ คือต้องเหมารวม ทั้งผลของการผิดข้อสองและข้อสี่ รวมกันสองกระทง ผลของข้อสองคือเป็นผู้มีทรัพย์ และพินาศด้วยเหตุร้าย ผลข้อสี่ คือเป็นผู้ถูกหลอกลวงใส่ร้าย ครับ พูดง่ายๆ ว่ามีสิทธิ์เสียทั้งทรัพย์ เสียทั้งชื่อเสียง ด้วยการถูกใส่ร้าย เป็นข้อเท็จจริงครับ ก็เป็นเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัส คือคนโกหกเป็นนิจ ที่จะทำชั่วอะไรไม่ได้นั้นไม่มี ยิ่งถ้ามาถึงขั้นโกหก เพื่อเชิดเงินคนอื่นได้ ทำให้เขาเดือดร้อนหน้าตาเฉยได้ ก็แปลว่าต้องทำบาปร้ายกาจและหนักกว่านี้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้น โทษทัณฑ์ที่แท้จริง ก่อนจะมีสิทธิ์ได้กลับมาเป็นมนุษย์ จึงน่ากลัว กว่าที่เราเห็นเห็นกันขณะเป็นมนุษย์ ในฐานะคนถูกโกง ก็ต้องระลึกด้วย ว่าเกมกรรมนั้นยังไม่จบ คนถูกโกงก็ต้องมีกรรมในขั้นต่อไป เมื่อทวงแล้วไม่คืน เมื่อฟ้องแล้วไม่สำเร็จ ที่สุดก็เหลือกรรมทางใจจะคุมแค้น อยากลงมือแก้แค้นให้หายเจ็บใจ หรือจะเลือกเชื่อว่า นี่เป็นโอกาสดี ชาตินี้ได้รู้จักศาสนา ที่สอนเรื่องเหตุและผล ทำเหตุอย่างไรมาก็ต้องได้ผลอย่างนั้น บ้างรู้แล้ว เราจะเลือกต่อเวรหรือหยุดเวรกัน ทางโลกเหมือนยกให้เขาได้เงินไปฟรีๆ แต่ทางธรรม คือยกหนี้กรรมให้เขารับไปแบกแทน ในเมื่อมีตัวตายตัวแทนมารับช่วงต่อถึงที่ เราสมควรแค้นเคือง หรือขอบคุณดี ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ